เว่น9สเต็ปสมุนไพรนะคะ ขอต้อนรับกันด้วยเข้าสู่ในส่วนของบูธกิจกรรมค่ะ จากบริษัทดอกบัวคู่ วันนี้ค่ะพวกเราทีมงานดอกบัวคู่นะคะ มีโปรโมชั่นมาฝากให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่ซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบุญจากดอกบัวคู่ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ แชมพูสระผมค่ะนะคะหรือว่าจะเป็นหน้าของผลิตภัณฑ์น้ำยาบ้วนปาก ครบโปรโมชั่น เรามีผลิตภัณฑ์ทดลองใช้ค่ะ แจกแถมให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่าน และสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบุญนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบุญเฟนายนะคะบุญแกติกค่ะ บุญไดติก รวมไปถึงถังเช่าค่ะ คุณลูกค้าซื้อ 1 กล่องนะคะ ทางบูธกิจกรรมก็มีโปรโมชั่นแถมฟรีอีก 1 กล่องด้วยนะคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ จัดกันแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ไปจนถึงช่วงเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่อยู่เป็นประจำแล้ว หรือว่าทานในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบุญจากดอกบัวคู่อยู่แล้วค่ะ ก็สามารถเข้ามาอุดหนุนสินค้ากันได้นะคะที่บูธกิจกรรมของดอกบัวคู่ค่ะ